สวัสดีครับผมลูกนัทฟอร์ดปทุมนะครับแล้ววันนี้นะครับผมมีรถแต่งหล่อมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวตามลูกนัทไปชมกันเลยนะครับว่ารถคันนี้ที่ลูกนัทเอามาเป็นรุ่นอะไรครับ มาครับรถที่นัทเอามาให้ทุกคนได้ชมในวันนี้นะครับจะเป็นรุ่น XL Plus 4 ประตูยกสูงนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรครับและคันนี้ยังมาพร้อมการจัดวางเครื่องยนต์ที่สูงนะครับเลยทำให้รถคันนี้สามารถลุยน้ำได้สูงถึง 80 เซนเลยทีเดียวนะครับและราคาค่าตัวสำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็ไม่แพงเลยครับเพียงแค่ 752,000 บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของชุดแต่งกันนะครับ มาครับมาดูในส่วนของชุดแต่งที่ลูกนัทได้ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับอย่างแรกเลยนะครับนี่เลยครับสกู๊ปทรงแรดนะครับซึ่งจะใหญ่เต็มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยได้เลือก ตัวหนังสือแรดตรงนี้เป็นสีแดงนะครับซึ่งเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้สีอะไรเดี๋ยวลูกนัทจัดให้นะครับ และสกู๊ปตัวนี้นะครับถ้าเรามองจากด้านในนะครับมันจะค่อนข้างบางสายตานิดนึงนะครับแต่ถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ยจะทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับเพราะว่าสกู๊ปตัวนี้เนี่ยเต็มทั้งฝากระโปรงเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับที่เห็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็คือมันเป็นในส่วนของกระจังหน้า F150 Spider นะครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะครับซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับมันจะมีสีขาวสีเหลืองให้ลูกค้าได้เลือกนะครับลูกค้าเลือกได้เลยครับเดี๋ยวลูกนัทจัดให้ครับแล้วก็มาดูในส่วนของฟอนต์ตรงนี้นะครับ FORD ตรงนี้นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำตัดสีแดงนะครับหรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นสีแดงหมดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวลูกนัทก็จัดให้เช่นกันครับผมโอเคนะครับแล้วมาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะครับ ลูกนัทได้เพิ่มความหล่อให้กับ โคมไฟหน้าของเรานะครับโดยการติดนี่เลยครับครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ทำให้โคมไฟรถเนี่ยหล่อขึ้นมากๆเลยครับผมถัดมาดูกันต่อนะครับที่มาพร้อมกับชุด F150 นะครับก็จะเป็นไฟตัว C นะครับแบบนี้นะครับซึ่งไฟตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับแผ่นอะคริลิกสีดำด้านหลังติดมาแบบนี้นะครับผม และด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกันชนนะครับมันจะมาพร้อมกับชุด F150 นะครับและจะเว้นช่องว่างไว้ให้ใส่ไฟตัดหมอกนะครับและตรงนี้นะครับรุ่นนี้จริงๆแล้วไม่มีไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าลูกนัทก็ได้เพิ่มให้ลูกค้านะครับโดยติดไฟตัดหมอกทรงกลมมาให้นะครับ เรียกได้ว่านัทใส่ให้ลูกค้าเนี่ยครบทุกอย่างเลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยครับ มาครับมาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ มาเริ่มตรงนี้กันก่อนเลยนะครับที่ลูกนัดติดเพิ่มมาให้กับลูกค้านะครับคือนี่เลยครับคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับนัดเลือกเป็นแบบมีหมุดให้กับลูกค้านะครับพอลูกค้าเนี่ยชอบตรงหมุดสีเงินแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับนัดไม่ได้เจาะตัวรถนะครับเป็นเพียงแค่หมุดหลอกเท่านั้นนะครับผมโอเคนะฮะเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับ ล้อตัวนี้นะครับลูกค้าได้ทำการ turn นะครับโดยเปลี่ยนเป็นล้อขอบ 16 นะครับมาพร้อมกับสไตล์ที่เป็นออฟโรดนะครับเพราะว่านะครับยางตัวนี้นะครับจะมาเป็นในรูปแบบของมันจะดูอ้วนๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นยาง Monster AT3 นะครับและนัดบอกเลยนะครับว่ายางตัวนี้เงียบมากๆครับแล้วมาดูในส่วนของแม็กนะครับแม็กอันนี้ลูกค้าได้ turn เป็นแม็ก ขอบ 16 นะครับลายดอกไม้นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับนี่เลยครับเส้นตัดแบบนี้สีเงินนะครับซึ่งมันทำให้ลายแม็กเนี่ยดูสวยมากนะครับแล้วก็ลายนี้เป็นลายที่นิยมมากเช่นกันครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้กันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับพวกชุดครอบพวกนี้นะครับของเดิมเนี่ยจากรุ่น X Plus เนี่ยจะเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างแบบนี้นะครับและหูกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับ โอเคครับผมแล้วถัดมาดูกันต่อ ที่ตรงนี้เลยนะฮะที่ลูกนัดติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ราวหลังคานะครับสีดำด้านตัวนี้นะครับจะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับและถัดลงมานะครับก็จะเป็น คิ้วกันสาดนะครับน่าจะติดให้ทั้งหมด4บานเลยนะครับและข้อดีของคิ้วกันสาดตัวนี้นะครับในเวลาที่เราไปจอดรถตากแดดนะครับเราสามารถแง้มกระจกลงมาได้นิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ย ก็จะทำให้อากาศในรถเนี่ยมันโฟขึ้นนะครับทำให้รถไม่ร้อนจนเกินไปนะครับและคนที่อยู่ภายนอกเนี่ยก็มองไม่เห็นด้วยครับว่าเราแง้มกระจกลงนะครับ โอเคนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นชุด เบ้ารองมือจับนะครับสีดำด้านแบบนี้นะครับที่ลูกนัดเนี่ยติดให้ทั้งหมด4บานเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นราวบันไดนะครับของเดิมจากโรงงานนะครับและลูกนัดบอกเลยว่ามันแข็งแรงมากๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวหักง่ายแน่นอนครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เลยครับลายสติกเกอร์นะครับ ที่ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ ลายสติกเกอร์นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าลูกค้าอยากได้เป็นลายแบบไหนจะเป็นในส่วนของชื่อบริษัทหรือชื่อตัวเองหรือเป็นโลโก้ที่ลูกค้าออกแบบมาเพียงแค่ส่งแบบมาให้ลูกนัดนะครับเดี๋ยวลูกนัดจะจัดการให้เลยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ นี่เลยครับเพิ่มความหล่อด้วยการติด roll bar เหล็กของ Outlander แบบแขนยาวนะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าทำให้รถเนี่ยหล่อขึ้นมากๆเลยนะครับและในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นชุดครอบอีกเช่นเคยครับจะเป็นครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถกันรอยเล็บรอยนิ้วมือได้ด้วยนะครับเวลาที่เราไปเติมน้ำมันเนี่ยตัวนี้ก็สามารถป้องกันได้นะครับ โอเคนะครับด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ลูกนัดจะพาไปชมด้านหลังกันต่อเลยครับ มาครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่นัทจะให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือนี่เลยครับ ไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่านัทเนี่ยก็เพิ่มความหล่อให้กับไฟท้ายนะครับ โดยติดครอบไฟท้ายสีดำด้านนะครับ และตัวนี้เนี่ยจะมีเส้นแบ่งการทำงานของช่องไฟด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับ จะแยกอย่างชัดเจนเลยครับ และรุ่น XL Plus นะครับ จะมาพร้อมตัวหนังสือสติกเกอร์คำว่า Ranger อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของเบ้ารองกระบะท้ายปลายดาบนะครับ ซึ่งเราเนี่ยใช้รถกระบะนะครับ การที่เราจะมาระวังเป็นรอยเนี่ยมันก็ไม่ควรนะครับ นัทเลยติดตัวนี้มาให้นะครับเนี่ยแหละครับเราสามารถเอามือสอดเข้าไปได้เลยนะครับโดยไม่ต้องว่าระวังว่ามันจะเป็นรอยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้จะไม่มีสติกเกอร์ Ranger มาให้นะครับ แต่ลูกนัดก็ทำการติดเพิ่มครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ครับผม ก็ติดเป็นแบบนี้ให้เลยนะครับผม และด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็น กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับ แบบมีหูลากจูงสีแดงนะครับ ซึ่งแข็งแรงมากๆเลยนะครับ แบบนี้แล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ มาพร้อมกับ ไฟส่องป้ายทะเบียนตรงนี้ด้วยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับ ตากล้องส่องมาตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับจะมีกล้องถอยหลังนะครับ ที่นัดติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ และเดี๋ยวนัดจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่ามันทำงานยังไง โอเคนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่นัดจะบอกลูกค้าตลอดนะครับ ว่ารถกระบะของเรานะครับ จะมีแชสซีที่หล่อขึ้นเป็นชิ้นเดียวนะครับ และเป็นชิ้นใหญ่ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้รถของเราเนี่ยสามารถบรรทุกได้หนักถึง 1,300 กิโลกรัมเลยนะครับ และเราใช้ไป 10 ปี 20 ปีเนี่ยนัดบอกเลยว่าไม่มีหักง่ายๆแน่นอนครับผม และมาพร้อมกับกระบะท้ายที่ลึกถึง 511 มิลนะครับ นี่นะครับลูกค้าดูเลยนะครับว่ากันชนหน้าใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้ทั้งอันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกนัดจะพาทุกคนไปชมด้านในรถกันต่อครับ มาดูในส่วนของด้านในรถกันนะครับ นัดบอกเลยว่าห้องโดยสารข้างในนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าลูกนัดเนี่ยได้ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วบอกว่าหนังเนี่ยคุณภาพดีมากเลยนะครับ นั่งและนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เบาะเนี่ยก็โอบกระชับมากเลยนะครับ และเรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับนัดบอกเลยว่าพวงมาลัยของ รถเราเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับพวงมาลัยของ ฟอร์ดนะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ และลูกนัดบอกเลยว่าเนี่ยนะครับ เราสามารถควงได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะสามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ย สามารถใช้งานได้เช่นกันด้วยนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยเราเบามากนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลูกนัดได้ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ นี่เลยครับหน้าจอ Android นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิทยุธรรมดานะครับ แต่ว่านัดก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับที่ลูกนัดบอกไว้ตอนด้านท้ายนะครับ ว่านี่นะครับลูกนัดได้เพิ่มกล้องถอยหลังให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ผม แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราเปิดประตูซ้ายขวาเนี่ยมันก็ขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะซิงก์กับทางด้านของพวงมาลัยด้วยนะครับ พวก ปุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าดูนะครับ สามารถปรับลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะครับ ที่หน้าจอ โอเคนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะออกรถกระบะดีๆ ไว้ใช้สักคันนะครับ ลูกนัดแนะนำเลยครับว่าเป็น Ford Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ 4 ประตูนะครับ บอกเลยว่าขับสนุกมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงล่างของเรานั้นทั้ง firm ทั้งแน่นมากๆเลยครับ และลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ นัดก็มีโปรโมชั่นให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%นะครับ บอกเลยว่าซื้อกับลูกนัดนะครับ ลูกค้าจะคุ้มมากๆเลยครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดก็ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของลูกนัดด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ